สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาพูดถึงเรื่องป้าแตน ไอ้หน้ากระลอยหมอย ครอบครัวนี้แหละค่ะ FC ไปฟังป้าแตนมาแล้วก็สงสารนะคะ FC กับลุงพล ไอ้หน้ากระหลอยแตดเนี่ย มันเพ้อเจ้อ พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีป้ากับลุง จนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ย FC จนวันที่ 31 นะคะ 31 นี้เนี่ย รอฟังคำพิพากษา แต่มันก็ยังไม่หยุดเห่า ยังไม่หยุดหอนอยู่เห็นไหมคะ FC ดิ้นทุรนทุราย กูถามมึงจริงเถอะ นะไอ้หน้าหมา สมควรและที่ป้าเขาเรียกมึงว่าไอ้หน้าหมา ใช่ไหม FC คนอย่างมึงอะ แม้แต่ความคิดแม้แต่สมองมึงยังไม่มีเลย เสียแรงที่มึงไปใส่ผ้าเหลืองจริงๆเลยนะ มึงว่าเขาทุกอย่าง ว่าป้ากับลุงทุกอย่าง แต่มึงลองหันไปถามพวกมึงดูสิ แล้วมึงไปหันไปถามอีพี่สาวสิ อีพี่สาวน้องผลไม้เนี่ย ไปถามดูสิ วันๆเนี่ยคุยแต่โทรศัพท์ เล่นแต่ TikTok สนใจแต่ผู้บ่าว คุยแต่โทรศัพท์ และปล่อยน้องหายกี่ครั้งแล้ว นะ ปล่อยน้องหายกี่ครั้ง ปล่อยน้องเดินกลับบ้านกี่ครั้งแล้ว ดีชบุญนะ ที่น้องยังเดินกลับมาบ้านได้ แต่คราวนี้มันคราวซวยไง ว่าน้องเนี่ย มันเดินกลับบ้านมาไม่ได้ เดี๋ยวก็หายตัวไป พวกมึงอะรู้อยู่แก่ใจ ไอ้หน้ากระลอยแตด มึงอะตัวดี ใส่ร้ายป้ายสี ลุงพล ป้าแตน รู้อยู่แก่ใจกันหมด ว่าเด็กเนี่ย เดินหายไปตรงไหนยังไง รู้หมด แต่มึงไอ้หน้ากระหลอยแตดพยายามจะโยง แหมมีคนร้ายทั้งหมด4 คน แต่ว่าลุงเนี่ยเป็นคนบงการ นะ แล้วก็อีก3 คนรับรู้รู้เห็นหมดทุกอย่าง แล้วก็มาโยนความผิดให้กับลุง ถ้ามึงรู้เห็นขนาดนั้นน่ะ มึงอะไปบอกตำรวจเลย ไม่ใช่มานั่ง ตอแหลมานั่งหน้าไลฟ์สด มานั่งใส่ร้ายใส่ความเขาอะนะมีการแบบจ้างทั้ง 50,000 เงินเยอะมากเงินมหาศาลมาก กูถามจริงๆเถอะ จนศาลพิพากษาแล้วเนี่ย กูไม่เห็นพวกมึงเนี่ย ไปแจ้งความสักตัวหนึ่งมีแต่มานั่งใส่ร้ายเขาเนี่ย ใส่ร้ายลุงพลใส่ร้ายป้าแตนอยู่เนี่ย พยายามที่จะโยนความผิดให้กับลุงพลอยู่อย่างเงี้ย พวกมึงนี่สารเลวจริงๆเลย มันไม่ได้สมควรที่จะเป็นพี่น้องกับป้าซะด้วยซ้ำ มันทำกันเกินไป FC เอามานั่งพูดแหกกระเชิงบางคนนะ นี่ป้าเขาสุดอดทนในคำพูดของพวกมึงนะ พวกเร็วๆพวกมึงเนี่ยแม้กระทั่งอีพี่มึงนะ อีสางเน่าแม้กระทั่งมึงไอ้หน้าแตดไอ้หน้าหมา มึงก็อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวที่นั่งสร้างปัญหาอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูด นะเอาเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มาพูดอยู่นั่นแหละตัวมึงอะได้ข่าวไม่ใช่เหรอ รู้จักไอ้พวกไสยศาสตร์ตั้งหลายตัวไม่ใช่เหรอมึงอะ ฮะ ลุงเขาไปรู้อะไรทำแต่บุญแต่ทานน่ะ ฮะเขาจะไปรู้ไสยศาสตร์อะไรมากกว่าพวกมึง อ๋อสงสัยลุงก็คงจะฆ่าแล้วก็ไปทำเอาเลือดนี่ไปทำไสยศาสตร์เหรอหรือยังไง พวกมึงน่ะรู้อยู่แก่ใจกันทุกตัว โดยเฉพาะมึงไอ้หน้ากระลอยแตก ตัวของมึงน่ะละตัวดี มานั่งมโนมานั่งพูดนู่นพูดนี้พูดนั้น นะไอ้ผู้ชายอะไรนะมีทั้งหมด4คนลงมือทำน้องโอ้โหมึงนี่แม่งไอ้พวก นั่งวาดวิมาน นะถ้ามึงรู้ขนาดนั้นเนี่ยมึงก็ไปแจ้งความสิเว้ยกูไม่เห็นตำรวจเขาเอามึง ขึ้นไปเลยกูไม่เห็นศาลเขาเรียกมึงขึ้นไปเป็นพยานไอ้สัตว์ มึงเป็นพยานตรงไหนวะ ถ้ามึงรู้ถึงขนาดนั้นนะ ถามจริง เก่งแต่นั่งเดาเหตุการณ์ไม่รู้เรื่องรู้หีรู้แตกอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง จริงไหม FC กูละสงสารป้าว่ะ เกิดมามีน้องเหี้ยๆพวกนี้ พวกมึงรู้อยู่แก่ใจถึงว่าสิพ่อมึงถึงบอกว่าคนร้ายมันอยู่ในบ้าน แต่ชอลิเฮียงอะ พูดเสมอนะคะ FC คนร้ายมันอยู่ในบ้าน นะแล้วก็อีสางเน่าเนี่ย พยายามปกปิดพยายามให้ลูกโกหกตอแหลตลอด บอกว่าลูกเนี่ยอย่างนั้นโกหกว่าหลับ พอมาอีกวันบอกว่าไม่หลับดูความสตอบอแหลสิคะ กูจะบอกให้นะ ป้ากับลุงเนี่ยลุงเนี่ยเขาเป็นคนบริสุทธิ์ คนที่ไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ นะ ไม่ว่าพวกมึงจะมายัดเยียดในการฆ่าลูกมึงให้กับลุงเนี่ย มันไม่มีผลหรอก จะบอกให้ เขาสู้ตาย ส่วนไอ้หน้ากระหล่อยแตกไอ้หน้าหมาเนี่ย ก็เอามานั่งเล่าเป็นนิทานว่ามีคนที่หนึ่งมีคนที่สองมีคนที่สามแต่ลุงเนี่ยเป็นหัวโจกนะในการที่จะไปฆ่าน้องผลไม้ แล้วลุงเนี่ยรับเงินมาอีกทอดหนึ่ง แล้วคนที่ทำมันก็คืออีสามคนนั้นและอีสามคนนั้นเนี่ย ก็โยนความผิดให้กับลุงทั้งๆอีสามคนนั้นเป็นคนลงมือ แต่โยนความผิดให้กับลุงแต่บอกว่าลุงหัวโจกกูละงง มึงก็เล่านิทานมันเล่าให้มันดีๆหน่อย นะอย่าเอาความสตอแหลความโกหกหน้าด้านๆน่ะของมึงอ่ะเอาออกมานั่งเล่าอายชาวบ้านชาวช่องเขา นะถ้ามันเป็นเรื่องจริงมึงก็ไปแจ้งความสิ ว่าไอ้คนที่3คนเนี่ยมันเป็นใคร ใส่ร้ายป้ายสีจนป้านี่ทนไม่ได้ก็ต้องออกมาตอบโต้ สันดานหมา เลวจริงๆในการโกหกเนี่ย แล้วได้ข่าวมึงเกลียดไม่ใช่เหรออีน้องผลไม้เนี่ย มึงเกลียดไม่ใช่เหรอไอ้หน้ากระหลอยแตก เด็กเข้าใกล้มึงไม่ได้นี่มึงเกลียดเด็กจะตาย มึงไปทำอะไรหรือเปล่าไอ้เหี้ย แล้วก็โยนความผิดให้กับลุง พยายามพูดอยู่นั่นแหละพูดแม่งไม่จบจนศาลพิพากษาวันที่10นี้แหละ10 ตุลานี่แหละ ก็เสือกมันนั่งพูดอยู่นั่นแหละแหกปากพูดอยู่นั่นแหละทั้งๆที่ศาลก็ไม่เคยเอามันขึ้นไปเป็นพยานนะ FC ถูกถีบออกมาด้วยเขาไม่ให้มันเป็นพยานโจทย์ เห็นไหมคะ ก็เพราะมึงไม่มีอะไรไงสตอบอแหลไปวันๆหนึ่ง แสดงว่ามึงทำเองอะดิงั้นน่ะ มานั่งโทษเขาเนี่ย ใช่ไหม อีหน้ากระหลอยแตก อีสางเน่าอีกตัวหนึ่งอีพวกเคี้ยนี่ปกปิด แต่เอาความผิดเนี่ย มาโยนให้ลุงกับป้า สารเลว ระวังนะเว้ย กรรมอ่ะ มันขี่จรวดอีกไม่นานหรอกพวกมึงอ่ะ จะชิบหายกูจะบอกให้